إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سلك بسنته إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم الحمد لله นะครับก็ต้องขอชุกร แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเราทุกๆคนนะครับ มีชีวิตอยู่นะตื่นมานะมีโอกาสได้ลุกขึ้นมานะถือศีลอด ยับยั้ง ชั่งใจ ปฏิบัติตามรุกล ปฏิบัติการเงื่อนไข นะ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูได้วางไว้ นะว่าเป็นรุกลหนึ่ง เป็นสิ่งหนึ่งเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่ทำให้เรานั้นขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ศรัทธาเป็นมุมิน การที่เราเป็นมุสลิมการที่เรานั้นจะเป็นผู้ศรัทธานะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์นะครับ ขาดไปเสียไม่ได้เลยนั่นก็คือการ ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ จงยำเกรงต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับ เพราะแท้จริงแล้วการยำเกรงต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น คือเสบียงที่ดียิ่ง ที่จะทำให้เรานั้น ได้ เข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ วันนี้ก็เข้าสู่ช่วงนะครับกลางเดือนรอมฎอนแล้วนะ อีกไม่กี่วันนะครับเราก็จะรอมฎอนที่เรารักที่เราเฝ้ารอนะ ที่เรานั้นขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าบัลลิกนะรอมฎอนนะขอให้เรามีชีวิตอยู่ ให้เราได้พบเจอกับเดือนรอมฎอนเนี่ย ก็กำลังจะจากไปแล้วนะหลายๆท่านนะญาติพี่น้อง คนข้างกายของเราหรือว่าเพื่อนสนิทมิตรสหายของเรา บางท่านก็อยู่ไม่ถึงนะ วัลลอฮุอาลัมเราก็ไม่รู้ว่าเราตอนเนี้ยเราอยู่ในเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ย เราจะอยู่ถึงเรียกว่าสิ้นเดือนรอมฎอนหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้วัลลอฮุอาลัมเป็นการงานเป็นกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงกำหนดให้แก่เราทุกๆคนนั้นไม่เหมือนกันนะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเชื่อเป็นรุกลอีมานอย่างหนึ่งเลยในเรื่องของกอฎอกอดัร นะครับพี่น้องครับอยากจะอยากจะนำสิ่งนี้นะครับมาเตือนตัวของผมเองแล้วก็เตือนตัวของพี่น้องทุกๆท่าน นะในเรื่องของการยอมรับ ในเรื่องของการ เอ่อมอบหมายต่อกำหนดการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะในยุคสมัยนี้เนี่ยถ้าจะให้พูดนะเป็นยุคที่เราไม่ยอมรับความจริง เป็นในยุคเราอยู่ในยุคที่เราไม่ยอมรับต่อ การกำหนดสภาวะการ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเราต่อต้าน เราไม่เราไม่สามารถที่จะรับในสิ่งที่พระองค์กำหนดได้ไม่ว่าจะเป็น ความยากจนนะไม่ว่าจะเป็นบททดสอบไม่ว่าจะเป็นความตาย สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องนะล้วนแล้วแต่เป็นบททดสอบเราไปมองว่า บางคนเนี่ย ได้รับความสุขสบายนะ มีเงินทองมีรถหรูๆขับมีบ้านหลังโตๆเรามองแค่วัตถุ แต่จริงๆแล้วนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้กับบ่าวคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความดีนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสุขสบายริสกีที่มากมายนะ ความร่ำรวยเงินทองรถหรูสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ เป็นบททดสอบนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราทำถ้าเราใช้ สิ่งต่างๆนี้ไปในโลกไปในเรื่องของโลกดุนยานะ หะดีษแรกเลยที่อยู่ในหนังสือนะครับของเอ่อสุนันหลายๆเล่มซอฮีฮ์นะครับ นะผู้แต่งหนังสือหลายๆเล่มเนี่ยจะยกมาเลยอินนามัลอามาลุบินนียะตนะ แท้จริงแล้วทุกๆการกระทำนะขึ้นอยู่กับการเนียดฉะนั้นแล้วถ้าเราใช้เงิน นะ ถ้าเกิดเราเนียดเราต้องการที่จะเข้าสู่สวงสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนเหลือเกินเราก็จะใช้ทรัพย์นั้น นะไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ไม่ว่าจะเป็นการทำจาริยะห์สร้างบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือมัสยิดไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้างโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือนะ คนยากคนจน แต่ถ้าเกิดเราหวังจะได้สิ่งตอบแทนในโลกดุนยาแห่งนี้เท่านั้น พี่น้องก็จะได้แค่ในโลกดุนยานี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครก็ตามที่พระองค์นั้นทรงประสงค์ให้เขาจะหลงนะเขาจะหลงไปไกลเลย ฉะนั้นแล้วพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านครับอย่าอย่าไปอิจฉา อย่าไปมองว่าการที่คนอื่นเขามีมากกว่าเราเนี่ย หรือเขามีสตางค์เขามีสตุ้งสตางค์เขามีความสุขสบายที่มากกว่าเราเนี่ยนั่นเป็นนั่นเป็นเขาเรียกว่าอะไรนั่นเป็นความสุขสบายที่ที่เราควรจะอิจฉาไม่ใช่ แต่คนเหล่านั้นอาจจะได้เข้าสู่สวรรค์ช้ากว่าพี่น้องนะครับที่ยากลำบากนะ อยากจะเอา เรื่องราวของการใช้ทรัพย์นะพี่น้องผมบอกตรงนี้ได้เลยนะครับ ทรัพย์สมบัติริสกีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับเราเนี่ย ยืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าไม่ใช่ทรัพย์ของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เงินของเราทุกบาททุกสตางค์ที่เราได้มาจะสิบล้านยี่สิบล้าน หนึ่งพัน สองพัน ร้อย สองร้อย ไม่ใช่เงินที่จะเป็นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทรัพย์นั้นจะเป็นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อเมื่อ เรานั้นได้ใช้จ่ายไปในทางของอัลเลาะห์แล้วมันกลับมาอยู่บนไหล่ขวาของเราในสภาพของความดี พี่น้องอาจจะว่าโอ้ยฉันน่ะเหน็ดเหนื่อยนะฉันน่ะทำงานฉันน่ะตากแดด นะครับ กว่าจะได้มาแต่ละบาทกว่าจะได้มาแต่ละร้อยกว่าจะได้มาแต่ละพัน นะ เดือนรอมฎอนนี่อดข้าวอดน้ำแล้วงดสิ่งต่างๆแล้วต้องไปทำงานตากแดดอีกนะแล้วจะมาบอกว่าไม่ใช่ของฉันได้ไง นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในอัลกุรอาน วะฟีอัมวาลิฮิมฮักกุลิสซาอิลิสซาอิลิวัลมะฮรูม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่าและในทรัพย์สมบัติของพวกเจ้าในทรัพย์สินของพวกเจ้านั้นน่ะมันมีสิทธิของทั้งอัลมาซาอิลผู้ที่ร้องขอวัลมะฮรูมและผู้ที่ไม่ได้ร้องขอก็ตาม ดังนั้นแล้วพี่น้องนี่คือนี่คือเคล็ดลับ ในการใช้ทรัพย์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ประทานให้กับเราแล้วก็จะเป็นทรัพย์ของเราจริงๆเลยก็ในเมื่อว่าเรานั้นน่ะ ถูกเรานั้นน่ะได้ใช้จ่าย มันในเรื่องของความดีอะไรล่ะครับใช้จ่ายในเรื่องของความดีอย่างที่ผมบอกพี่น้อง นะการใช้จ่ายในเรื่องของความดีนั่นก็คือการที่เรานั้นใช้เงินของเรานั้นตามบทบัญญัติตามข้อกำหนดตามสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้เป็นแบบอย่าง นะ นี่คือนี่คือการใช้ทรัพย์แล้วก็ทรัพย์นั้นน่ะจะกลายเป็นของเราเรามีอยู่สิบล้าน เรามีอยู่สิบล้าน อ้าว แต่เราใช้ซื้อรถสปอร์ตขับ เราใช้สร้างบ้านหลังใหญ่โต เราใช้เขาเรียกตอบโจทย์ความต้องการของเราเพียงอย่างเดียวในโลกดุนยาแห่งนี้ เราใช้มันซื้อ ชื่อเสียงด้วยการบริจาค สิ่งต่างๆเหล่านี้จะไม่ยังอำนวยประโยชน์แก่พี่น้องเลยถ้าขาดความบริสุทธิ์ใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเสียไปสิบล้านเราเสียไปยี่สิบล้านเราเสียไปล้านสองล้านเราเสียไปพันสองพันแต่เราจะไม่ได้อะไรกลับมาบนไหล่ขวาของเราเลย นอกจากความตะกับบร พี่น้องทำบุญพี่น้องบริจาคพี่น้องช่วยเหลือมัสยิดที่เป็นยาริยะห์เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกอ่ะนะสามความสามสิ่งด้วยกันที่จะทำให้ความดีนั้นไหลทานสู่เราไหลทานสู่ตาชั่งของเราเมื่อเรานั้นอยู่ในหลุมกุโบร์นะนั่นก็คือ การนั่นก็คือการทำสิ่งที่เป็นยาริยะห์การสร้างสิ่งการบริจาคทานในเรื่องของยาริยะห์เอ่อ สาธารณะต่างๆการสร้างมัสยิดการสร้างโรงเรียนแต่ถ้าพี่น้องหวัง มีในใจของพี่น้องว่าพี่น้องต้องการให้พี่คนอื่นเขานั้นรู้จักพี่น้อง พี่น้องต้องการให้คนอื่นเขารู้จักว่าฉันเนี่ยชื่อนายนายซอและนะนามสกุลอะไรก็ว่าไปอยากให้คนเขารู้จักอยากให้คนเขาเมื่อเราเดินเข้างานแล้วก็อัสสลามุอะลัยกุมครับอัสสลามุอะลัยกุมครับฮัจญี ถ้าเราหวังแบบนี้เมื่อไหร่แล้วพี่น้อง มันจะเป็นชีริกเล็กขึ้นมาทันทีเลยในเรื่องของความตะกับบรในเรื่องของการโอ้อวด มันจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นเป็นกำแพงใสๆที่กั้น ระหว่างเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่เรานั้นไม่ทันได้สังเกต ไม่ทันได้สังเกต ดังนั้นแล้วการใช้จ่ายที่ ที่เรียกว่า จะนำพาเรานะครับให้เรานั้นได้รับความดีได้รับความความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ได้รับเขาเรียกว่าอะไร ได้รับความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเรานั้นน่ะ จะได้รับความดีนั่นก็คือการบริจาคคือเบสิกที่สุดแล้วพี่น้องอยากจะซื้อรถไม่มีใครว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ว่า พี่น้องอยากจะปลูกบ้านให้มันหลังใหญ่ให้มันมีความสบายไม่ว่าเช่นกัน นะ เพราะนั่นคือริสกีของพี่น้องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานให้กับพี่น้อง การสร้างบ้านการซื้อรถมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดผิดอะไรแต่กลับกันเมื่อเราใช้ต่างๆสิ่งทรัพย์สินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เรากลับไม่มีการบริจาคเลย กลับไม่ใช้ทรัพย์สินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับเรานั้นน่ะไปในแนวทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยพี่น้อง ผมได้มีโอกาสไปลงพื้นที่ นะ ใครตรงเนี้ยมีคนบอกว่าลำบากเนี่ยยกมือแล้วเดี๋ยวคุยกับผมเดี๋ยวเอารูปภาพให้ดู ข้างล่างหลังละหมาด ครั้งแรกเลยที่ผมได้ลงพื้นที่น้ำตาผมไหลเลยพี่น้องคออยู่ที่ตา พี่น้องบอกว่าลำบากวันเนี้ยนะยังไม่เท่ากับคนที่ผมไปเจอ บางคนเนี่ยเดินไม่ได้ นอนอยู่กับที่นั่งอยู่กับที่ ข้าวในหม้อข้าวเนี่ยบูดแล้วบูดอีกแห้งแล้วแห้งอีก ยากจนจริงๆเราบอกว่าโอ้ยฉัน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีสตังค์เลยฉันลำบากเหลือเกินช่วงนี้ นะ แต่ยังเข้าเซเว่นได้ ฉันลำบากเหลือเกิน นะ แต่ยังมีอาหารกินสามมื้อยังสามารถที่จะเดินทางได้บางบ้านพี่น้อง นะเป็นลูกยะตีมด้วยอยู่กับแม่แม่ก็ตาบอดหนึ่งแล้ว แล้วก็ลูกอีกสองคนตาบอดอีก ถามว่าพวกเขาอยู่กันยังไงล่ะ ผมบอกกับทีมงานที่ผมไปอะนะ ผมเห็นปุ๊บผมบอกเลยถ้าเกิดผมขับผ่านบ้านหลังเนี้ยผมมั่นใจเลยฟันธงเลยบ้านนี้เป็นบ้านร้างไม่มีคน พี่น้องลองขับรถไปแล้วเห็นบ้านหลังไหนที่มันเงียบ มันเหมือนไม่มีคนน่ะ ว่าเราความจริงๆแล้วอาจจะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนอนอยู่ในนั้น เนี่ยคือคนที่เขาเรียกว่าอะไรยากจนจริงๆนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนนะครับ นะ ได้บอกกับท่านเอ่อ ถ้าจำไม่ผิดนะท่านมุอาซบินญะบัลนะ ในขณะที่ท่านนั้นกำลังจะไปที่เยเมน ก่อนจะส่งท่านไปที่เยเมนท่านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์ด้วยนะครับอยู่ในเอ่อ อยู่ในซอฮีฮ์ของบุคอรี ท่านอิหม่ามบุคอรี นะท่านนบีบอกว่าให้ไปสอนคนที่นู่นน่ะให้รู้จักการจ่ายซอดาเกาะห์การช่วยเหลือคนยากคนจน โดยการเอาทรัพย์สมบัติของคนที่มีคนร่ำรวยเนี่ยไปให้กับคนมิสกีน นะครับ เนี่ยเป็น หลักฐานหนึ่งนะที่เป็นสุนนะของท่านนบีนะในการในการที่ที่เรานั้นนะครับจะต้องช่วยเหลือคนยากจนพี่น้องนะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนในเรื่องของการซอดาเกาะห์นะการช่วยเหลือคนยากคนจนเนี่ย ไม่ได้บังคับนะ ว่าต้องช่วยยี่ต้องช่วยร้อยหนึ่งต้องช่วยพันหนึ่ง แต่การซอดาเกาะห์การบริจาคทานเนี่ยการช่วยเหลือคนยากคนจนเนี่ย เป็นอามันอิบาดะห์เป็นความดีที่เป็นที่จะทำให้เงินของพี่น้องอย่างที่ผมบอกนะกลับมาหาพี่น้องแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานริสกีมาให้พี่น้องเนี่ยหนึ่งร้อยบาท สักห้าสิบบาทละอ่ะที่จะมันจะมันจะยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ของพี่น้อง ร้อยบาทเนี่ยจนกว่าพี่น้องนั้นอ่ะจะบริจาคจะช่วยเหลือคนยากคนจนตามที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกไว้ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้นะแปดจำพวกด้วยกัน ที่จะทำที่ที่เรานั้นจะต้องออกซะกาต ที่รับซะกาตได้ ดังนั้นแล้วในเมื่อมีกำดับดำรัสมาอย่างนี้พี่น้องเนี่ยอะตอนเนี้ยมันอยู่ในเดือนรอมฎอนนะครับ เราเรา ถามว่าเรารู้จักการจ่ายซะกาตเนี่ยเรารู้จักมากน้อยแค่ไหน พี่น้องรู้ไหมการจ่ายซะกาตถูกกำหนดเมื่อไหร่ ลองถามตัวของพี่น้องเองตอนนี้นึกในใจดูสิเออ การจ่ายซะกาต เป็นรุกลอิสลามด้วยนะ แต่พี่น้องน่ะรู้จักแค่ไหน รู้ไหมว่าการจ่ายซะกาตเนี่ยถูกกำหนดมาเมื่อไหร่ การถือศีลอด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเผยแพร่ว่าเป็นรูกลอิสลามจะต้องถือศีลอดในฟีชะฮรุรอมฎอน ในเดือนรอมฎอนเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูกำหนดมาเมื่อไหร่ พี่น้องรู้ไหม พี่น้องรู้ไหมว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีโอกาสถือศีลอดกี่ปี พี่น้องรู้ไหมเราบอกว่าเราเป็นมุสลิมอ่ะ เราจะเป็นมุมินเราเป็นผู้ศรัทธาโอ้พี่เราเราเราต่อต้านเหลือเกินผมเห็นในอินเทอร์เน็ตเราเห็นในโซเชียลตลอดเวลามีใครมาว่าอิสลามว่าไม่ได้นะ ฉันเป็นมุสลิมนะเวลามาบอกว่า เป็นมุสลิมหรือเปล่าเนี่ย คุณเป็นมุสลิมหรือเปล่าโมโห โกรธ อยู่ๆจะมาบอกฉันไม่เป็นมุสลิมได้ไงแต่ถึงเวลา อาซานปุ๊บไม่ละหมาด เดือนรอมฎอนมาปุ๊บไม่ถือศีลอด มีเงินไม่จ่ายซะกาต พอถามว่ารู้จักไหมรู้ไหมรอมฎอนประทานมาถูกประทานมาเมื่อไหร่ให้ให้มุสลิมทำการกำหนดให้มุสลิมทำไม่รู้ แต่พอบอกวันคริสต์มาสนะ ทำไมวันคริสต์มาสคือวันอะไร พอบอกวันสงกรานต์คือวันอะไรมีประวัติความเป็นมายังไงเพื่อใคร รู้หมดเลย แต่กลับกันเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้ว่าการถือศีลอดน่ะ มาถึงท่านนบีเมื่อไหร่ เราไม่รู้ว่าการจ่ายซะกาตมาถึงท่านนบีเมื่อไหร่พี่น้องครับ การถือศีลอดการจ่ายซะกาตลงมาในระยะเวลาใกล้เคียงกัน ก็คือในฮิจเราะห์ที่สองผมบอกให้พี่น้องเป็นความรู้อย่างนี้และนำไปสอนลูกสอนหลาน เป็นความรู้ที่เราจะต้องรู้เราอย่ารู้แค่วันสงกรานต์ตอนนี้เราหยุดเนี่ยเราหยุดกี่วัน มีความเป็นมายังไงแต่เรื่องของเนี่ยเป็นเรื่องของอิสลามเนี่ย นะต้องรู้ด้วยนะแต่นักวิชาการเขาถกเถียงกัน นะว่า อะไรลงมาก่อนอะไรลงมาหลังอันนี้ก็เป็นเรื่องรายละเอียด แต่ที่อยากจะพูดกับพี่น้องที่อยากจะบอกกับพี่น้องก็คือในเรื่องของการที่เรานั้นจะต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องรับรู้ต้องสั่งสอนพี่น้อง ทุกวันเนี่ยเราเห็นลูกบ้านอื่นเขา นะเราเห็นบุตรหลานบ้านอื่นเขาโอ้โหอ่านกุรอานได้อัลฮัมดุลิลลาห์นะละหมาดเก่งอัลฮัมดุลิลลาห์มามัสยิดยืนละหมาดตะเราะเวห์อัลฮัมดุลิลลาห์ พอมาลองพอมามองลูกเราอุ้ยทำไมมันไม่ได้อย่างเขา นะ ตอนเด็กๆโอ้พอลูกนะเห็นบ้านอื่นให้ลูกถือศีลอดนะครับ โอ้ยทำไมไปให้เด็กมันถือศีลอดละเด็กมันอายุยังไม่ถึงเลยเงื่อนไขมันยังไม่ได้เลย ต่างๆนานาพูดจาเอ็นดูสงสารเด็ก แต่พอถึงเวลาโตมา อาเกนบัลเล็กแล้ว อ้าว ถือศีลอดด้วยนะต้องถือศีลอดแล้วอาเกนบัลเล็กแล้วนะ ไม่ถือ ลูกดื้อ ไม่ยอมถือศีลอด พอถึงเวลาใช้ให้ละหมาดไม่ยอมละหมาด นะ โตไปอีกหน่อยทำงานหาเงินได้มีเงินเก็บต้องออกซะกาตต้องจ่ายซอดาเกาะห์ช่วยเหลือคนยากคนจนไม่จ่าย มีเงินมีความสามารถจะไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์ไม่ไปไปเกาหลี ถามว่าถ้าเกิดลูกเรามันโตขนาดนั้นแล้ว แล้วมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราจะโทษใครอะพี่น้อง เราโทษตัวเด็กมันเหรอ โทษตัวเด็กอย่างเดียวหรือเปล่า เด็กมันไม่ดีลูกมันไม่เชื่อฟัง ไม่ใช่ ต้องย้อนกลับมาดูตัวผู้ปกครองตัวของพวกเราเนี่ยว่าเรานั้นน่ะอบรมบ่มเพาะหรือว่าสร้างบรรยากาศให้ลูกหลานของเราได้รู้จักอิสลามบ้างหรือเปล่า ในสมัยที่เขายังเป็นเด็ก ยกตัวอย่างง่ายๆครับพี่น้องพี่น้องไม่ต้องให้ลูกเรียนหนังสือ ไม่ต้องให้เขาอ่านกอไก่ขอไข่ไม่ต้องให้เขาหัดเขียนอะไรเลย แล้วเมื่อเขาโตปหนึ่งปสองเนี่ยค่อยให้เขาหัด เขาจะเขียนได้ไหม เขาจะอ่านออกไหม หรือว่าไปให้เขียนตอนมหนึ่งมสองเลยก็ได้เขาจะทำได้ไหมล่ะ คำถามแค่นี้เลยครับพี่น้อง เขาจะทำได้ไหม เมื่อเรานั้นบังคับเมื่อเรานั้นบอกให้เขาทำตอนโตไปแล้วอ่ะ ก็ไม่ได้ แต่สิ่งที่เขาจะได้ถ้าเกิดเราสอนเขาตั้งแต่เยาว์วัยสอนฝึกอบรมนะสร้างบรรยากาศในช่วงนี้เนี่ยพี่น้องเป็นช่วงของช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย พี่น้องลองถามตัวของพี่น้องเองนะครับว่าในขณะที่มัสยิดปิดเนี่ย เราได้เคยสร้างบรรยากาศเราได้ในขณะที่โรงเรียนปิดในขณะที่มัสยิดปิดเนี่ยเราได้เคยสร้างบรรยากาศของครอบครัวในแบบอิสลามที่บ้านหรือเปล่าพี่น้องนี่คือฮิกมาห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาพร้อมกับโรคภัยไข้เจ็บ หลายๆคนไปนั่งด่าสำนักจุฬา นะไปนั่งด่าท่านจุฬาปิดมัสยิดได้ไงอย่างงู้นอย่างนี้มัสยิดเป็นบ้านของอัลลอฮ์เป็นสัญลักษณ์ของคนมุสลิมเป็นจุดศูนย์รวมของคนมุสลิมแต่คนที่ด่านะไม่เคยมามัสยิดเลยอ่ะ พี่น้องคิดยังไงอ่ะคนที่ด่ายังใส่ทองเส้นใหญ่อยู่ที่คออยู่เลย ยังสักลายมังกรอยู่ที่แขนอยู่เลย มุสลิมประเภทไหนอะครับ แต่พอมันโตปุ๊บพออะไรปุ๊บก่อนจะเสียชีวิตบอกลูกบอกหลานหาอิหมัมมาอ่านกุรอานให้ด้วยนะหาอาจารย์คนนั้นมาสอนชาดาด้วยนะหาคนนี้มาเอาคนนี้มาละหมาดด้วยนะมาขอดุอาให้ด้วยนะ แต่ตอนมีชีวิตอยู่ไม่เคยทำอะไรที่เป็นในรูปแบบของอิสลามเลยตอนมีชีวิตอยู่ไม่เคยอบรมลูกหลานไม่เคยสั่งสอนไม่เคยฝึกให้เขาทำในรูปแบบของอิสลามเลยแต่เราหวังว่าการที่เขานั้นมาหาอาจารย์ให้มาบริจาคให้เรามาทำอะไรให้กับเรานั้นจะกลายเป็นลูกที่สอนและขอดุอาให้กับเรา นี่คือสังคมอิสลามในทุกวันนี้พี่น้องอย่ามองว่ามันเป็นเรื่อง เรื่องล้อเล่นนะถ้าพี่น้องเล่นโซเชียลเนี่ยพี่น้องจะรู้อยู่แล้วรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าคนแบบนี้มันมีอยู่จริงๆ คนที่ขึ้นชื่อว่าบัตรประชาชนของเขาน่ะชื่อว่านายมุฮัมมัดนายอัฟดอนนายซอและนายยูนุส ศาสนาของเขาคืออิสลามมีอยู่ในบัตรประชาชนแต่การทำตัวของเขานั้นน่ะไม่ได้เข้าข่ายในการที่จะเรียกว่าเป็นมุสลิมเลยเพราะอะไรพี่น้องรูกลอิสลามมีห้าประการ รูกลอิสลามมีห้าประการการที่จะเป็นมุสลิมที่ดีการที่จะเป็นมุมินผู้ศรัทธาที่ถูกต้องเป็นผู้ที่กามินสมบูรณ์ ชาดาลาอิลาฮะอิลลอฮ์มุฮัมมัดุรอซูลุลลอฮ์และ การทำละหมาด การจ่ายซะกาตการถือศีลอดมีความสามารถไปทำฮัจญ์ ถามว่าพี่น้องมีแต่อีมาน ได้เหรอ ผมพูดเป็นประจำนะฮะมีแต่อีมานแต่ไม่ทำอามัลอิบาดะห์พี่น้องก็ไม่ได้อะไร หรือว่ามีแต่อิบาดัตอย่างเดียวเลยใครเขาให้ทำอะไรก็ไปทำละหมาดทำถือศีลอดทำแต่ใจไม่ได้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยก็ไม่ได้อะไรเช่นกัน ฉะนั้นแล้วครับอยากจะฝากไว้กับพี่น้องเพียงเพียงในในสองเรื่องนี้ในวันนี้นะฮะมีโอกาสได้พูดคุยได้บอกกับเตือนตัวเองแล้วก็เตือนพี่น้องทุกๆท่านในเรื่องของการใช้ทรัพย์สินไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในช่วงนี้เป็นเดือนรอมฎอนพี่น้องบรรยากาศในการช่วยเหลือบรรยากาศในการบริจาคในการรณรงค์บริจาคหรือว่าการเลี้ยงละศีลอดอะไรต่างๆก็ดีการเลี้ยงละศีลอดพี่น้องได้ความดี นะ พี่น้องได้ความดีความดีตรงนี้ไม่ได้ไปเอาของคนที่ถือศีลอดมานะ พี่น้องถือศีลอดของพี่น้องนะอาจจะเอาวัลลอฮุอาลัมเพราะว่าการถือศีลอดนั้นอาจจะตอบแทนนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺนั้นจะทรงตอบแทนการถือศีลอดของพี่น้องด้วยตัวของด้วยตัวของพระองค์เอง เราไม่รู้ว่ามาตราการวัดในการถือศีลอดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะถือศีลอดของเราเนี่ยอัลลอฮฺจะให้คะแนนเท่าไหร่เราไม่รู้ นะ ดังนั้นแล้วการเลี้ยงละศีลอดเนี่ยเป็นการกอบโกยศีลอดการกอบโกยความดีที่เรียกว่ามั่งคั่งที่สุด ในเดือนรอมฎอนเพราะอะไรพี่น้องพี่น้องทำแกงมาถาดหนึ่ง นะพี่น้องถือศีลอดแต่เต็มวันอยู่แล้วเพลงก็ไม่ฟังโทรทัศน์ก็ไม่ดูสิ่งไร้สาระก็ไม่เอานั่งอ่านกุรอานละหมาดตรงเวลา นะ ตอนคืนละหมาดตะเราะเวห์อะไรต่ออ้าวนี่อันนี้เอาแค่กลางวันก่อนถือศีลอดให้พี่น้องเห็นภาพชัดๆแล้วพี่น้องทำแกงมาถาดหนึ่งเพื่อที่จะเลี้ยงละศีลอดที่มัสยิดจำนวนห้าสิบคนแล้วมีคนถือศีลอดแบบพี่น้องอ่ะห้าสิบคนเลย จากที่เราจะได้ความดีของเราที่เราทำมาบากบั่นอดทนในวันหนึ่งพี่น้องได้ความดีของคนที่พี่น้องเหลืออีกห้าสิบคนมาด้วย ถามว่าไม่คุ้มเหรอ หรือจะเป็นบรรยากาศของการจ่ายซะกาตการการบริจาคเงินที่ถูกกำหนดนะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำหนดมาให้กับพี่น้องจะต้องจ่ายเมื่อทรัพย์สินถึงกำหนดและครบรอบปี บรรยากาศต่างๆเหล่านั้นอยู่ในเดือนรอมฎอนหมดเลยเพราะอะไรพี่น้องทำไมเขาไม่ทำเดือนอื่นน่ะ เพราะเดือนรอมฎอนนั้นน่ะเป็นเดือนที่พิเศษที่สุดในสิบสองเดือนในหนึ่งปี ดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักมาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านฮะอยากจะให้เราได้ใช้โอกาสที่เหลืออยู่อีกอีกครึ่งเดือนกว่าๆนะกอบโกย นะครับอามัลอิบาดะห์ในเรื่องของความดีให้มากที่สุดนะไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องละหมาดเรื่องถือศีลอดเรื่องจ่ายซะกาตการอ่านอัลกุรอานเรื่องของการบริจาค นะสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่จะเป็นผลตอบแทนนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับพวกเราพี่น้องครับอย่ามั่นใจนะ ผมเตือนไว้เลยนะครับเตือนตัวของผมเองก็เตือนตัวของพี่น้องทุกท่านอย่าชะล่าใจอย่ามั่นใจว่าความดีในการละหมาดฟัดดูห้าเวลาตลอดทั้งปีของเราความดีในการจ่ายซอดาเกาะห์ของเราทั้งปีความดีต่างๆที่เรานั้นทำทั้งปีน่ะ จะพอที่จะทำให้เรานั้นได้เข้าสวรรค์ อย่ามั่นใจพี่น้องการทำความดีของเราในวันนี้ยังเทียบไม่ได้กับเสี้ยวเสี้ยวหนึ่งของบรรดาซอฮาบะห์ที่เขาทำกันในสมัยก่อน และเราจะเอาอะไรไปมั่นใจ นะครับว่าเราจะได้เข้าสู่สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر أمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وعليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله يذكركم واشكروا على نعمته يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تفعلون وأقيموا الصلاة.